ไม่ได้เดี๋ยวแม่งวิ่ง วิ่งเร็ว
อืม ดูหวยหน่อย <laughs> เผื่อได้เลขวันที่สิบหกนี่ แจ่มเลยนะพอเห็นไหมเผื่อให้นะรางวัลที่หนึ่งนะ แจ่มเลยเนี่ย เออ
ใครว่ามันดุไม่มันดุ
เออไม่กัดนะ
สำหรับคว้าหลังเนี่ยต้องกัดแล้ว
เออ มันต้องงับแล้วล่ะ
ต้องจับหัวอย่างนี้ใช่ไหม
ครับอืมกับคอเลี้ยงได้เออ
เนี่ยก็ วันแรกเราก็จับมันอย่างเงี้ย มันก็มันก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
แต่มันคอยจะหนี
ครับปลานิ่งๆกันนะเออเนาะเออ
เพราะกลัวมัน
ได้เลขเด็ดแล้วทีนี้
เป็นเพื่อนคุยกันแล้วคุณมาด่ามาว่า
เดี๋ยวป้าป้านิ่งก่อนนะ
มันด่าพ่อด้วยว่าพ่อด้วยฮะพวกกูผัวเมียกันมึงเป็นใคร
มี ศูนย์ศูนย์แล้วล่ะ
ก็ผัวกูอะ
ห้าศูนย์สามศูนย์.